สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาแกะไอ้ใบผักกาดขาว รอบๆนอกออกให้หมดเลย เพราะว่าหนอนมันเยอะ เอาไปให้ปลาเนาะ ต้นเล็กๆนี่โอ้ ดูต้นนี้เนี่ย ที่ <laughs> ไม่ได้กินแล้วมั้ง เก็บใบดูก่อน มันจะรอดไหม เก็บออกทุกวันนะเนี่ย ไม่ถนัดค่ะ เพราะว่ายกเฮามาไว้ ข้างบน <coughs> ไก่หน้าดูเลยนี่ ถ้าหนอนไม่กินก่อน ของเราคงสวยมากเลยอะ แต่เห็นแบบนี้เห็นไหม <coughs> ดูข้างใน <laughs> ข้างในโบเบ้ เห็นไหมอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างใน นั่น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 โอ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ไหนอะ เอ้ยนี่ไง เจ้าหนอนกระหล่ำ <coughs> ขโมยกิน ตัวขโมย มีอยู่แค่นี้ต้องรักษาให้ได้เลย รักษาให้ได้เท่าชีวิต <laughs> จะได้กินไหม เราว่ามัน ไอ้นี่ไปจะเอาออก มันดันมากเลย ก็เลยจะเอาออกมั่งเผื่อหนอนจะได้หาเจอตัวง่ายๆเนาะ เป็นอะไรเนาะ อุ้ย มีคนดื้ออยู่ตัวหนึ่ง วิ่งไปวิ่งมาโทโร่จ๋า จะลำบากสักหน่อยมีเหล็ก เห็นไหมข้างในโบเบ อุ้ย ผักกาดขาวเนี่ยถ้าเราซื้อจากตลาดนะ เราว่าเขาต้องอาบยามาเลย เราปลูกดูแล้วนี่ ไม่เคยจะได้กินดี ไม่สวยมันของเขา ไม่สวยนี่แสดงว่า สุดยอดยาพิษเลยเนาะ เนี่ย <coughs> ทำคานตรงนี้แล้วก็ลำบาก เดินอ้อมมาแกะข้างนี้อีกค่ะทุกคน แกะออกหน่อยนะ อือหือยิ่งแกะยิ่งบานออก <laughs> เฮ้ยบานอย่างนั้นนะ บานกันเหลืองเฉิงเลย แกะนิดนึง หาหายากไง ไฟมาส่องตอนกลางคืนแน่นมาก เลยว่าวันนี้แกะออกหน่อยหนึ่ง จะรอดไหม แกะไปเลย ได้กินก็ได้กิน ไม่กินก็ไม่เป็นไร เราปลูกเอง โอ้ยโถโล่นี่ วิ่งไปวิ่งมามันดื้อ ไปไหนแล้ว ใบผักจะไปให้ตา เอาไปให้ตาให้ให้ปลากิน นี่ค่ะ นี่ใหญ่มากเลย แต่เสียดาย จะห่อไหมเนาะถ้าเก็บหนอนออกหมดนี่ ดูแต่ละต้น <laughs> ต้องทำใจเนาะ ยังไงก็ไม่หมด เก็บยังไงก็ยังไม่หมด ทำเฮายังไม่เสร็จไง เพราะว่ามีเฮาข้างข้างนอกเนี่ย ทีหลัง ยกมาวางไว้บนผักเนี่ย ก็จะเป็นพริกค่ะ ก้าพริก อันนี้ร้อยห้าหลุม นี่ค่ะ ก้าพริก ผักร้อยห้าหลุม จะต้นโตดีเพราะว่าไอ้นี่ หลุมเขาใหญ่ ส่วนตรงนี้จะเหลืองๆเนี่ยสองร้อยหลุม สองร้อยหลุมนี่ พริกจะต้นแคระแกนกว่า ทีนี้เรารู้แล้วเราจะจะกล้าใส่ไอ้ ร้อยห้าหลุมนี่แหละ ต้นพริกมันจะสวยดี อันนี้มะเขือเหลืองอ๋อยเลย กล้าพริก จะทำเป็นโรงเรือน โรงเรือนกล้าต้นไม้ค่ะ ตรงนี้นี่ข้างบนมีสแลนมีพลาสติก ข้างๆมีมุ้ง นะคะแต่ยังไม่เสร็จดีนี่ ยังไม่ได้ <coughs> เย็บมุ้งให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะพามาดูนี่ ไฮโดรโปนิกของเรา อันนี้ยังไม่เสร็จนะทุกคน กล่องนี้โบเบนี่ยังไม่มีต้นกล้าลง ต้นกล้ายังไม่โต <coughs> นี่ครั้งแรกที่ปลูก จะได้ผลไหมเนาะ ผักไฮโดรโปนิก ถ้าเต็มโรงเรือนนี้ประมาณร้อย ร้อยกล่อง หรือจะถึงไม่รู้ นี่ค่ะ ดูการเจริญเติบโตของเขา รากเลิก รากสวยอยู่นะ เขาบอกว่าถ้าเกิดรากดำนี่ เตรียมเททิ้งได้เลย รากเน่า นี่ยังสวยอยู่ กล่องนี้สวยมากเลย แสดงว่ารากสวยเห็นไหมอุ๊ยรากเยอะเลย เพิ่งจะเอาลงนะเนี่ย เพิ่งจะลงเมื่อวันไหนอะ วันที่ยี่สิบ <coughs> ยี่สิบหกนะ ยี่สิบเจ็ด เอ้ย ยี่สิบเจ็ด นะคะ สวยสวยสวย รอลุ้นต่อไป อันนี้คือมิดชิดเลย ไม่ให้อะไรเข้ามาเลย เห็นไหม ข้างบนเป็นพลาสติก แล้วก็มุงสแลน ข้างๆก็มี เน็ต ข้างหน้าก็จะปิดด้วยสแลน ทุกอย่าง ไม่ให้มันลงแมลง อันนี้ก็เบี้ยผักนะคะทุกคน อันนี้คือเบี้ยต้น อะไรนะ อันนี้ ไป สลัด สลัดอิตาลีค่ะ อันนี้สลัดอิตาลี อันนี้ red oak red oak อันนี้ก็ สลัดอิตาลี ไม่ใช่เลยค่ะ เดี๋ยวเขาเตรียมจะลงตรงนี้ ข้างนี้ค่ะ ข้างนี้ยังไม่มี อันนี้ลง ลงข้างนี้ก่อน อืม เรามาดูกัน จะได้ผลไหม เช้านี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ